ครับ สวัสดีครับ ผมโรงกลึงเอ๋สรรคบุรีนะ วันนี้เรามาส่งงานข้อชัก 12 ครับ ชัก 12 ก้านฟอสนะครับ ชัก 12 ยาว 120 นะครับ อันนี้
แล้วก็เลี้ยงสัตว์
ใช่ ยาว 120 นะครับ
มีร้าน
หลบเกียร์
อะไรอะชาบู
แล้วก็หลบเกียร์นะครับ หลบเกียร์ หลบเกียร์
ไม่รู้น้อง
ครับ ตามลูกค้าสั่ง ตามสั่งทุกประการนะครับ หลบเกียร์ แล้วก็หลบเกียร์เรามาดูความนิ่งครับ
อะไรก็ ลองดู เข้า
อีกข้างนะครับ ก็นิ่ง ความนิ่งก็ประมาณนี้นะครับ ความนิ่งก็ประมาณนี้ แล้วก็ความแน่นอยู่ประมาณ 800 นะครับ 800 ครับ สนใจอะไหล่ชิ้นไหนสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ